แม่เฒ่าเจ็บแม่เฒ่าป่วยก็ยังมีหลานเนาะแม่ตู้จ้อย
โอ้ย
ยังมีหลานช่วยเวียกช่วยงาน ฮักก็แล้วเวียกบ่ไอ้ดา
โดย
โอ้อีหล่าเฮ็ดหยังแหน่ลูก
ตากล้วย
อ้าเห็นฮอดดาวพี่น้องเอ้ยบนล่างถ้วยแล้วก็ได้ น้ำนี่หาบมาบ่ไอ้ดา
โดย
มันงามเลยลกมาใส่น้ำกันหรอก หญ้าปากกล้วยมันโป่งใหม่แม่เลยเออแม่ก็เลยตัดมาใส่
เบิ่ง
ผักหอมกับหญ้าปากคุ้ย
หญ้าปากควายเป็นคนบัดนี้สิกิน <laughs> กินหญ้าบัดนี้ไอ้ดาเนาะ <laughs> เอ
ผักผักหอมมันบ่หลายแม่เลยเก็บหญ้านี่มาใส่
อ เอาล่ะอะอย่าเผาเด้อ บ่าวเบิ่งก่อน เอาให้มีได้หยังมาให้ในตู้จอยนี่ เอาคืออยากเบิ่งวันนี้แทมแทมแทม
โอ้
มีหยังเละนี่
เด่น น้องน้อยเลยอยู่น่ะ
น้องน้อยบ่
ไม่ยังลูก
เขา
ครับ
เขาเอ้าคือหูว่าเขานี่ แทมแทมแทม
ฮะตัวนี้สนองนี่
เขา
เข้าอีกแล้ว
เอา
โอ้
อันนี้ นี่เด้นี่ไปเอาน้ำผู้ใหญ่
เฮ็ดแนวใดลูก
ครับขอบใจ
โอ้ ได้เงินแล้ว <laughs> บัดนี้ยิ้มเป็นเป็น กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุหม่องสุบอน มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยช่วง ค่อยค่ำยามแลงตอนนี้หกโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีเข้ามาหาแม่ตู้จ้อยเนาะ อ่าได้รับเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยจากแม่บัววันเนาะอยู่แคนาดาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้บ่าวพามีซื้อข้าวมาให้แม่ตู้จ้อยเพิ่นว่า พอได้เรากินเพราะว่าเราเจ็บแข้งปวดขาพี่น้องเอ้ยพอได้เราประหยัดกินตื่มกับข้าว ที่ว่ามาให้มื้อก่อนหั้นพี่น้องเนาะ โดย มื้อนี้บ่าวพามีก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ลาวพี่น้องเอ้ย อ่ากินเจ้าของแหน่บ่าวพามีก็ได้ กับซื้อยามาให้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยยานวด แล้วก็ซื้อกระดูกหมูแล้วก็ปลาทูมาให้เพิ่นเนาะ ไปผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวก็ใส่รถ <laughs> ทางยากแหน่ค่อยมาเนาะ ออกไปแต่นี่ก็สิเมื่อเฮ็ดกิน สู่แม่เฒ่ากินพี่น้องเอ้ยน้องก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือน โดย ซื้อข้าวสี่แสนกีบพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะอย่างละ อ่าสองแสนพี่น้องเอ้ย ไปจั่งใดเราเข้าไปหาแม่ตู้จ้อยเพิ่นก่อน ค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ยใครแต่ว่าอ่ามีโซลาร์เซลล์อยู่ในบ่อนอันเรือนครัวเพื่อว่าเพิ่นย้าย เรือนครัวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ่อนตู้เพิ่นนอนแต่ก่อนหั้นพี่น้องเอ้ย ตัวเรือนเพิ่นก็คือสิมืดเนาะ โอ้มิดชะม้อยอยู่แม่ตู้จ้อย
โอ้ย
เฮ็ดหยังน้อ
โอ้ยมา ลูกก็ได้นอนลูกบ่ได้ยินเสีย้งรถ
โอ โดยสบายดีล่ะ
แม่ว่าสิเฮ็ด
ป้าใช้ใช้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนป้าโถฮักกันแล้วเวียกบ่ไอ้ด้า
โอ้เขาก็พากันขึ้นมา
โอ้
ขึ้นมาแต่สวนผักแม่ว่ากำลังว่าสิเฮ็ดอันนี้แล้ว
โดย เอาเดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง โดยเขาขอขึ้นนี่เด้อแม่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีแต่เฮาอ้อมไปให้ช่วงนั้นเนาะ
โอ้ย
คันแม่นไอ้ด้าอันใหญ่กว่านี้นี่เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นตำเอาหลายเทื่อแล้วบ่สังกะสีนี่
หลายเถื่อแล้วบาทหลายเถื่อ
โอ้สบายดีแม่
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โอ้ยมาขำมาเมื่อนะลูกเอ้ย
<laughs> อีต้นพี่น้องเอ้ยเจ้าเฮ็ดกินหยังแม่
นะแม่ว่าสิชุบผักลูก
ใช้เบิ่งดูฮะ
เด้
สุปผัก โอ้เอาคือเอาตั้งให้เฮาบัดนี้
อ๋อลูกนางแม่นางใช้ก็ได้ดอก
เอาเนาะเฮาก็บ่นั่งแล้วเฮาก็ย้านบาป <laughs> ใช้เบิ่งดูหาผักหยังหะแม่
อันนี้ผักหม
ผักขม
โดยนะ
โอ้เฮ็ดเอาได้กินนี่นะ
แม่ว่าสิชุบลูก
สุปผักขมกิน
โดยแม่เก็บอันตอนใกล้จะค่ำมาเด้
โอ้ ชุบแต่ผักละล่านี่บ่
ก็ชุบแต่ผักแล้วมันบ่มีแนวกิน
ว้าชงสิฮัดแท้น่ะคือว่าควากควากอยู่พี่น้องเอ้ย
ล้างเลยนะลูกล้างลายน้ำเลยไรมันคือเป็นแบบนี้เนาะมันสิกินได้อยู่บ่
แม่นบ่ อืม ได้อยู่ดอก <laughs> โอ้ย
เอาก้อยลืมเอาหอมป้อมมาเลยลูกเอ้ย
โอ้เบิ่งทางพู้นพี่น้องเอ้ยดังไฟอยู่นี่เลยเนาะเอาไปเด้อแม่
โอ้ โอ้
ล้างถ้วยบ่ล่ะโอ้เอาล้างล้างเด้เนาะเป็นคู่เป็นคนซอยเวียกอันแม่เฒ่าเลยเด้แม่เฒ่าเจ็บแม่เฒ่าป่วยก็ยังมีหลานเนาะแม่ตู้จ้อย
โอ้ย
ยังมีหลานซอยเวียกซอยงานฮักกันแล้วเวียกบ่ไอ้ดา
โดย
โอ้อีหล่าเฮ็ดหยังแหน่ลูก
ตะกรวด
ล้างถ้วยต้นน่ะบ่าวเมื่อกี้นี่เจ้าเจ้าอันปลูกผักบ่
โดย
เอออ้าเห็นฮอดดาวพี่น้องเอ้ยบนล้างถ้วยแล้วก็ได้คันแปรงจบเจือนี่จักว่าล้างได้เนาะแม่เนาะเฮ็ดเพราะว่าลูกว่าเสานี่ก็หักไปเลยพี่น้องเอ้ยคันลมมานี่ก็เออ
โอ้ย ขนาดอันลงมันมันเขาเฮ็ดกินมือลมแห้งๆน่ะมันยัง
โอ้
ปิ้งหยุดๆนะลูกเอ้ยมันแบบนี้แหละ
โดย เอาล้างโลดล่ะ น้ำนี่หาบมาบ่อยดะ
โดย
เออมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นพากินอันซุปผักขมพี่น้องเอ้ยผักขมเนาะ
ผักผักหมผักขม ผักขมคอหม เคยกินบ่ลูกหญ้าผักคุยนะ
บ่เคยได้แม่หญ้าปากควายนี่ เคยเคยกินแต่ผักขม
แม่เห็นมันงามเลยลกมาใส่น้ำกัน หญ้าปากควายมันส่งให้แม่เลยเออแม่ก็เลยตัดมาใส่ อืม มันมัน
นี่แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยใส่เพชรผดหลายล้านกินน้ำบ่ได้กินได้บ่นี่เพชรทำอยู่บ่
<laughs>
แม่ผัดใส่เพชรหลายผดนะแซ่บๆ
แซ่บบ่ โอ้น้าบ่าวสิอยู่กินข้าวแลงนำบ่มื้อนี้เนาะ ใช้แนวกิน
ชิมมึงดูลูกแซ่บบ่
เบิ่งดูหั่นล่ะว้าแนวกินบ่แม่ตู้จอย
โดย
เบิ่ง
ผักหอมกับหญ้าปากควาย
หญ้าปากควายเป็นคนบัดนี้สิกิน <laughs> กินหญ้าบัดนี้ไอ้ด้าเนาะ <laughs> เอ
ผักผักหอมมันบ่หลายแม่เลยเก็บหญ้านี่มาใส่น้ำ
อ เก็บหญ้าอีก
เนาะ
เอ้าบัดนี้เนาะพี่น้องสร้าง
เอาเก็บ เก็บหญ้าตัวควายกินนั่นแหละลูก
หญ้าควายกิน
เห็นมันอ่อนมันงามว่าเออคือสิกินเป็น
อันนี้ได้สามียังสานี่นะ
<laughs> ต้นนี้หมูกินหญ้าบ่ตัวนี้
<laughs>
มามากินหญ้า
กินมาหาบ่าวพี่ลูกเออแซ่บบ่ บ่แซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
อื
แม่ผัดใส่เพชรโพดโอ้ยอืม
ม เออ ยาบ่มีกินซ้ำบ่ลูก
บ่
อืม
มีแต่กินยาต้านเชื้อนำแม่หั่นแหละ
ไอ้ด้าปิ่นมาพี่นะบ่าวสิบอก เวลาเจ้าไอแล้วเจ้าเจ้าทิถมถิ่มเด้อล่ะเด้อ เออถมถิ่มใครแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์เนาะแม่เนาะ
แม่
คันฝนตกนี่เปียกบ่บ่อนเจ้าเฮ็ดกินนี่แม่
เปียกเลยลูกเอ้ย พระมาฮอดตะไคร้พี่ได้ลูก
โอ
ฝนมาเบื้องนะได้สังกะสีมันบ่มีมันตกเลยฮอดบ่อนดังไผพี่แหละ
้ โดย โดย โดย
แม่ก็ได้ย่อมาตั้งอยู่พี่อีกแจนี้ คันว่าพระเบื้องนี้ก็ย่อมาเครื่องกลางนี้ ฝนมันไปบ่คงที่
มันเซไปพุ่นเนาะตูบน้อยเจ้านี่
เลย
เผ็ดบ่ <laughs>
บ่ต้อง ให้เผากินได้ลูกเอ้ย นั่นน่ะมันน้อยเดียวถ้ากินพร้อมกันเนาะ
โอ้ยบ่แม่นอยากข้าวหรือบ่หลานอยากจักโมงกินข้าวซะแม่
แต่เก่านั่นหกโมงลูกเอ้ย
โอ
อันนี้แม่ว่าอยากสระผมให้เพิ่นก่อนน่ะผมยุ่งลูกอืม
้ สระผม มืดแล้วหลานว่ะ
มืดแล้วมืดแล้วก็สระแหละลูกเอ้ยนั่นน่ะ
ผมคือยาวแท้อีหล่ะ
โอ้ยแม่จงให้ลูกอยากได้ผมยาวให้หลาน
โอ้ เอาผมอันกระโปะคือจินตลาบ่ได้บ่
บ่
<laughs> เออโดยไปซะมึงเด้ออยากกินอยู่บ่อยากกินอยู่บ่ซี้นหมูหั่นล่ะอยากกินเฮ็ดแนวใดกินซี้นหมูเฮ็ดจั่งใดยกมือขึ้นยกมือขึ้นเบิ่งดูฮะเออมื้อนี้บ่าวพามีซื้อซี้นหมูมาให้เด้อมื้อนี้กับปลาทู
โอ้
อันนี้พอดีกินปลาทูกับอันซุปผักเด้เนาะล่ะเนาะ
เออ แม่พอดีแล้วแม่ที่ปิ้งพอได้ให้หลานกินแม่น่ะกินตัวนี้แล้วลูกเอ้ย
<laughs> โอ้ไปซะล่ะไปเอาน้ำน้ำบ่าวปะอืบเดี๋ยวแม่จอยถ่าอยู่นี่ก็ได้เด้อแม่เด้อ
โอ้
อ้าเบิ่งไอ้ด้านะบ่าวออกบ่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้
ได้ได้เงียงกลางออก
เงี่ยงข้างออกเลยข่อยนี่อึบอ่ะโอ้เดี๋ยวถ่ากันได้เฮ้ยย่านนี่มืดซ้ำเราบ่ได้ย้านให้เจ้าได้พี่น้องน้องไอ้ด้านี่มึงเด้อน้ำบ่าวเรื่องให้ก็เด้อลูกเด้อเจ้าว่าไม่ยังนี่ฮะฮะ
จ้า
อย่าอย่าพาวเด้อน้าบ่าวซื้อมาให้แม่ตู้เจ้าอันนี้ค่อยซื้ออันนี้คือกันน้าบ่าวก็ได้เออเอาล่ะอะเอออย่าพาวเด้อล่ะเด้อยังอยู่เด้อได้ยังแน่แล้วนะปลาแม่นบ่ได้ยังเอาถืออยู่บ่ซี้นหมูมันตัวใหญ่แล้วของแม่จ้อยเพราะว่าซื้อให้เพิ่นหลายแน่เอาล่ะอะอย่าพาวเด้อบ่าวเบิ่งก่อนอันนี้ของบ่าวปลาทูคือกันไปสายย่างไปถ่าอ้ายเด้อมืดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> เดี๋ยวย่อเข่าให้แล้วก่อนอึบเข่าพี่น้องเอ้ยนี่เนาะข้าวสาร <laughs> เมื่อมื้อนั้นน่ะของเสือกว่าวได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หั่นคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะเทวดาเพิ่นเบิ่งเพิ่นอีต้นว้าประตูบ่อันนี้
โดย
โอ้โห
ประตูอัดยันมา
ประตูห้องครัวรุ่นใส่เสือกพุ่นเนาะอันนี้เอ้า
ทันสมัยลูกเอ้ย
บาดนี้ โอ้
ประตูไม่ห้างไม่หมาย
โอ้ยเนาะ
ยันม้าขึ้นก็เลยอัดนั่น
โดย ห้างกับบ่ห้างคือกระท่อดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเบิ่งเด้อตั้งกล้องไว้ก่อนเอ๊ะโธ่
ป้าลูกซื้อมาหลายเนาะ
ป้ากินนะ
โดย
โอ้ยแม่กะป้าลูกซื้อมาให้หลายอันนี้ปลาทูนี่แม่ก็สิเฮ็ดตากแดดแด้ลูกเอ้ย
กัน
ตากแดด
โอ้ย
บ่บ่ได้กินบ่คือตากแดดไว้บ่
เอา
<laughs>
ย่านย่านมันเน่าเด้ลูก
อ๋อ <laughs> หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยอย่ามันเน่า
โดยบ่บ่มีตู้เย็นคือเขา คันเอาไว้แบบนี้มันก็เน่ากระบูดก็เลยว่าสิเฮ็ดตากแดดไว้มื้ออื่น
โอ้ ซี้นหมูเฮาก็ซื้อมา
โดย
โลกว่าแม่เอ้ยเพราะว่ากระดูกแล้วมันหนักแน่
โอ้ โดยโดย
อ่าโลหนึ่งเนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบพัน
โดยตัวนี้ก็ต้มใส่ข้าวเจ้าให้หลานกินนี่
โอ้แฮงบำรุงแล้วบัดนี้เนาะ
โดยแห้งอ้วนบาดนี้
ปลาทูนี่ก็สี่สิบสี่สิบห้าพัน
โอ้โลปลายพุ่นเนาะลูก
โลไป
โดย
เบิ่งดูยาฮะ โดย
โอ้ยเต็งก็บ่ได้นางกะ
เออ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งดูยานะเฮาสิบอก
โดย
ยาดีเจ็บ กินหนึ่งเม็ดเด้อ
โดย
สามเวลา
โอ้
กินข้าวแล้วก็กินนี่ฮะ
โดย
ถามเพิ่น
โอ้
ดีเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่แหละ
กินลูก
กินจักเม็ดอันนี้กินหนึ่งเม็ดคือกันสามเวลา
อ๋อ
กินข้าวอิ่มแล้วกินโลดเป็นของไทยเด้อ ยาไทยพี่น้องฝั่งไทย
โดย อ๋อ
ได้ใช้ยานวดนี่เบิ่ง เด้นี่ ยาเขียวเฮาว่าสิแหละแม่นบ่
โดย
อ่ายาหยังก็ตัวจะบอกเฮานะ
ยาเขียวยา
อันนี้อันนี้เย็นเด้อบ่ได้แสบได้
โดย
ทาเพิ่นว่า ทาบริเวณที่ว่าเจ็บ
อันนี้ก็ของไทยนี่ก็
โดย
อืม
วันนี้สิมาเบิ่งในสอบนี่ก็จะว่าบ่แม่นเด็กน้อยบ่อยู่ในสอบนี่เนาะ
น่ะ พอพอมีจับเด็กน้อยใส่กระเป๋า
ไอ้ด้าบ่แม่นว่าพอมีจับเด็กน้อยมาให้บ่
เอาบ่น้อง
เอาบ่น้องค่ะ เอ้าคือบ่เอาบาดนี่โอ้ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีได้หยังมาให้ในตู้จอยนี่ เอาคืออยากเบิ่งบัดนี้แทมแทมแทม
โอ้
มีหยังเด้นี่
เด่น น้องน้อยเด้อยู่ไหน
น้องน้อยบ่
ไม่ยังลูก
เขา
ครับ
เขาเอ้าคือฮู้ว่าเขานี่แทมแทมแทม
ฮะตัวนี้สนองนี่
เขา
เข้าอีกแล้ว โอ้
อันนี้ นี่เด้นี่
โอ้
เอ้ ว้าโธ่ เบิ่งบัดนี้ได้สามห่อสามขอดพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ย
<laughs> โดย ตัวนี้ อันนี้ข้าวเจ้าเด้อแม่เอออันนี้ข้าวเหนียว
โอ้ โดยโดย
ข้าวเหนียวนี่สองแสน
โดย
โดยข้าวเหนียวสองแสนเลยกะอันนี้ข้าวเจ้า
โดย
หาเลือกเอาที่ว่า ดีให้เลยพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งก่อน นี่เนาะ โลหนึ่งสาวพัน
โอ้
โดย
แพงเหรอลูก
แต่ว่าซื้อสองแสน
อันอันนี้ลูกเลยซื้อมาให้ไก่แม่บ่นี่นะ
ใส่เบิ่งดูฮะ
อันน่ะอันนี้นะมันมีอีหยังเข้าป้ลายกับอีหยังนะ
โอ เบิ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งก่อน
แม่แฮงเลี้ยงไก่แฮงบ่มีแนวให้ไก่กินลูกเอ้ย
อันนี้ หัวอาหาร
โอ้โห
<laughs> อันนี้น่ะเพิ่นให้เฮาน่ะสองแสนเนาะ
โอ
สองแสน้แล้วข้อยก็เลยว่าเห็นเจ้ามีไก่
โอ
แล้วข้อยก็เลยซื้อให้
้ โดยโดยโดย
เอาอยู่บ่ไอ้ดะ บ่เอาบ่พอมีเอาเมื่อเด้
บ่พอมีบ่มีไก่เนาะลูก
<laughs> อันนี้ถุงสิบพันเฮาเลยซื้อมาให้เจ้าหัวอาหาร
โอ้ดีแล้วแม่มีไก่น้อยลูกเอ้ย
อันนี้ข้าวปลาย
โอ้ เออ แล้วมีห้ำมีห้ำอีกเนาะลูกโอ้
เบิดเบิดสี่สิบบ่หลายดอก ทำนี่สาวพัน
โอ้
โดย
แม่
เอาไว้เกลือไก่ไอ้ด้ากินบ่ได้เด้อ
ห้ำกะ ห้ำกะเกลือไก่ใหญ่แล้วห้ำกะ
<laughs> เลย
ไอ้ด้าก็กินได้คือกัน
เห็นเห็นเห็นเป็ดดอกเลยคิดอีต้นเพิ่นยันมันบ่ได้กินทำเลยซื้อมาให้ จักประมาณจักโตไก่เจ้าให้แม่
ไก่หันบ่ รวมทั้งแม่ทั้งลูกหันสิบโตแล้ว
โอ้ตบมือไอ้ด้า
ตบมือชมเชย
เก่ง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 
และไก่น้อยอีกไก่น้อยพอดีเป็นตะแพงหันเก้าโตลูก้
โอ
โอ้ย
เป็ดได้ใส่อาดาบอกป้าลุงรู้ป้าลุงเบิ่งอยู่ในจักโตเป็ดนะ
เป็ดนั่นบ่มีแล้วมันลักบินไป
อ้าวบาท <laughs>
เบิ่งจนแดงลูกเอ้ย
ปลาได้ใส่อาดายังเลี้ยงอยู่บ่ปลาฮะ
ปลากินเบิดแล้ว
กินแล้วโอ
โอ้ย้
คือแปลกแท้อาดาเว้านำบ่าวพามีมื้อนี้สงสัยอันได้กินปลาทู โดย
เออเย็นลูก
เอาจะเฮ็ดกินซะเด้อซะเด้อ
โดยโดย
แล้วก็อัน
แต่สิดีไว้บัดนี้
อ่าอิหยังซี้นหมูปลาทู
โดย
โดยก็ยังเหลือเงินอยู่สองแสนแม่เอ้ย
โดย
อ่าซื้อข้าวแหน่แล้วก็ โตห้ำเนี่ยฮะ อันนี้น่ะเงินผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาสองแสน
โดย
สองแสนแล้วอันเลยซื้อห้ำให้แม่ตู้จ้อยซะพี่น้องเอ้ยสี่สิบพัน
เออ
โดย อีต้นไก่เนาะมันก็อยากคือเฮานี่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็ดไก่มันก็หิวคือคนนี่แหละ
แม่แห่งไปไกลบ่ได้ซ้ำ
โดย
เนาะ
อันคันมีหาซอยผักซอยหญ้าให้มัน
โดย
ไก่น้อย มีไก่น้อยพร้อมเนาะ
โดย
แล้วก็เงินน่ะเหลือสองแสนเด้อพี่น้องเด้อแสน นี่เนาะยังเหลือเงิน สองแสน เอาไว้เจ้าซื้อหืดซื้อยา
โดย
อันเงินอันที่ว่าเราซื้อยานี่ก็เป็นเงินของอ่าแม่บัววัน
โดย
อ่าพร้อมลูกสาวเพิ่นพร้อมครอบครัวเพิ่นเพิ่นอยู่แคนาดาเนาะ
โดย
แล้วก็ซี้นอิหยังคือเฉพาะมื้อนี้ก็เป็นเงินของแม่บัววันหั้นแหละ
โดยโดย
สิให้ไอด้าเด้อเด้อล่ะเด้อ เฮ็ดจั่งใดเอานำผู้ใหญ่
เฮ็ดแนวใดลูก
ขอบ ขอบใจ
โอ้ ได้เงินแล้ว <laughs> บัดนี้ยิ้มเป็นแป้น <laughs> เอาให้แม่บ่ได้เงินนะ
โดย
โอ้
ให้แม่ไหวบ่ลูก
เงินสองแสนพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพอได้หลานไปโรงร่ำโรงเรียนทาเด้อแม่เด้อ
โดย โดย
เลื่อมมงๆพี่น้องเอ้ยตากะบาบเรา
ยังแดงอยู่ลูกย่างแห่งไข่นะ หลังตีนแห่งไข่บาดนี่
อ๋อ โดย เอาเนาะเดี๋ยวเฮ็ดกินถ้าย้านหลานอยากกินข้าวเนาะเดี๋ยวจักหน่อยจั่งขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
โดย แม่ก็สิปิ้งเอาสองโต้นี่แหละลูกเอ้ย
โอ้คือปิ้งน้อยแท้
โอ้ยพอได้ให้หลานกิน
เจ้าบ่กินบ่
แม่มีแล้วสุกผักนี่เด้ลูก เอาเอาถ้วยมาลูกละ
ล้างก่อนเด้อเพราะว่าอันน่ะ
โดย ตัวหนึ่งก็จักว่าพ่อบ่จักนี่ ปิ้งเอาตัวหนึ่งนี่บ่หรือสองตัวนี่มาหน่อยตัวนี้กินหลายอยู่บ่
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่
<laughs> โอ
ปิ้งเอาสอ้งน้ำซะ
กินแล้วเจ้าก็ได้เนาะพอได้มีเหือมีแรง
อาโก้ย
สิประหยัดเอาไว้
จะให้มีกินข้าวแล้ว
ยังแหละยังบ่ได้กิน
ให้บ่พอมีกินน้ำบ่ลูก
<laughs> บ่แลให้อีหล่ากินกับแม่เฒ่าก็พอแหละ น้าบ่าวมากินอยู่เรือนพู้นแหละ
มีสุ มีสุไอดาเนาะ
<laughs> เนาะล่ะ
บอกเพิ่นเลย กินอยู่พี่ก่อนจังมื้อบ่พอมี
บ่แลเนาะไอ้ดาเนาะ น้าบ่าวอั่นมากินอยู่เรือนก็ได้ดอก ขอแต่ไอ้ดากับแม่ตู้จ้อยกินอิ่มแหละ
เปิดประตูตัวใหญ่ซ้ำโอ้ลูกเอ้ย
ตัวใจ
นี่ โอ้บักใหญ่เลย
<laughs> อืม
ตัวไหนเนี่ยไก่มันได้ง่ายจัง
ตุ้ยคือไอด้าแท้
สิแลเนาะอยู่กับหลานสองคน
โดย
ล้างก่อนเด้อแม่
โดยแม่ล่างแล้วได้อันนี้นะ
ล้างแล้วบ่
โดยล่างแล้ว
อ๋อไวแท้อันนี้เนาะ
เอาคงเกลือแม่ไปใส่บาตร ทาเกลือก่อน
ใส่เกลืออันน้อยหนึ่งเนาะพอมีรสชาติ อืมดีใจได้กินปลาทูพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็บาปเนาะเด็กน้อยกำลังกิน
บ่มี
แม่เฒ่าแม่เฒ่าพากินหยังก็กินบ่แม่
กิน กระจมแล้วลูกเอ้ยกินบ่มีสีมีป้ากระจมหั่นแหละ
เออเด็กน้อยเนาะกำลังกำลังกินได้ส่ำนี้
แต่ว่าอยากนั่นอยากนี่โอ้ยอดเอาว่ะ ให้ ด้านใหญ่จะไปหาซื้อกิน แม่หาเงินบ่ได้ บอกไปสิแหละ
ให้แม่ตู้จ้อยเซาไวๆยังได้เก็บยางอยู่บ่อีหล่ะ
เลย
เออ กลางคืนต้องเบิ่งแม่เฒ่าเด้อ
เลย
เออนอนก็เบิ่งเวลาเพิ่นเจ็บก็ คือน้าบ่าวบอกหั้นแหละเป็นโทเหี่ยวโทอิหยังก็เอาขึ้นไปเทิงพู้นแหละ คันว่าหนักอันปวดหนักก็ยังว่าพอได้ลงมานำกันเนาะ
โดย
บ่ลงได้กลางค่ำกลางคืนปวดเบาก็อยู่เทิง มืดพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่มืดอีหลีเดะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์มันก็หุ่งอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้บ่แม่นเขาลักรถบ่าวพามีไปแล้วบ่ตอนนี้เจ็ดโมงพี่น้องเจ็ดโมง บ่ได้ไต่นำโซลาร์เซลล์นั่นเราก็ได้ ฝนตกก็ยับย้ายไปบ่แม่นตุจอย
โดยฝนตก
ย้ายซ้ายย้ายขวาติ
ฝนตกแห้งกะฝนพระกะย้ายไป
เออ
บ่ได้ฝนพาบ่ฮอดกะ
โดย
ดังไฟอยู่หันย้ายไปย้ายมาแหละลูกเอ้ยเตาไฟกะเตาไฟเคลื่อนที่
<laughs> เตาไฟเคลื่อนที่ <laughs> อันใด
ดีใจแล้วลูกเอ้ยได้แนวกินนี่กะโอ้ยแนวกินบ่มีตู้บ่มีตีนี่ตักน้ำใส่คุแช่ไว้บ่เนาะลูกเนาะ
<laughs> เออ
<laughs> พระ
เฮ็ดเฮ็ดแห้งก็ได้
โดย
เฮ็ดแห้งก็ระวังแมวบ่มีแมวล่ะวะแถวนี้เนาะ
มีแหละลูกเอ้ย
แม่นบ่
มี
ต้องได้เฝ้าเนาะไอ้ด้าเนาะ เอ๊ะใส่แก๊สโฟมหั้นก็ได้เนาะ
โดย
ต้องหาซื้อน้ำก้อนได้มาใส่
ซื้อน้ำก้อนแม่ก็ไปบ่ได้แล้วลูกเอ้ยตีนไข่นี่
เดี๋ยวมื้ออื่นลูกมาก่อนลูกสิซื้อมาให้
คันย่างเพราะมันไกล
มื้อนี้น่ะเอือบใส่เกลือก่อนเด้อแม่
โดย
อย่ามันเน่า
เกือบใส่เกลือไว้เนาะมื้ออื่นจังผ่าครึ่ง
โดย
ตัก
ตะกะบาบลาพี่น้องเบิ่ง
ตากแดด
นั่งบ่บ่นั่งแบบนั้นก็ได้แม่คันเจ้าเจ็บกะ นั่งนั่งธรรมดาก็ได้
นั่งนั่งแบบนี้แล้วใครแน่
โอ้
คันนั่งเคยนั่งพันเต็งตัวนี้เด้
มันจนเหลือบพี่น้องเอ้ยมันไข่
จะเหลื่อมทั้งแดงนั่นแหละลูก
อันอันแหละเนาะบ่าวพามีเอาคลิปลงว่าโอ้ยว่าแม่ตู้จ้อยเจ็บก็ยังไป ถ้าว่าบ่ไปก็คือบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยก็บ่ติลาวได้อันนี้
ไปแล้วบ่ไปผัดหลานได้สะกินหยังคันผู้ใหญ่เฮาน่ะมีมะเพ็ดปลาแดกก็กินแล้วไปลูกคันแน่มีข้าวไว้
โดย อันนั้นข้าวเจ้านำเด้อแม่ตู้ข้าวเจ้านำข้าวเหนียวนำ
โดย
ยันว่าลงมาข้าวเจ้า
ย่านไอ้ด้าและหลงหลานและเป็นผู้มาเดี๋ยวนี้
<laughs> อืม
แม่เจ็บแม่ไปบ่ได้เลยค่ะ
บอกเพิ่นเด้ไอ้ด้าตัวต่ำนะข้าวเจ้าเด้อล่ะ ตัวสูงหั้นข้าวเหนียว
ไปตักข้าวเจ้าอันมาเทื่อหนึ่งบ่ชุกจักเทื่อแล้วลูกเอ้ย
<laughs> โดย เอาซะอีหล่ายับมานั่งพี่นะบ่าวสิให้ขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเฮาก็ย้านแม่เอ้ย
โอ้ย
โดย
เพื่อนลูกเพิ่นแห้งอยู่ทางป่ากันนะลูกเอ้ย
เออ แม่นแม่นเอาเอานั่งนั่งแบบที่นั่งได้หั้นแหละแม่
โดยโดย
เออเออบ่บ่นั่งอันนั้นก็ได้เจ้าเจ็บอ่ะยับใกล้ๆแม่เฒ่านี่ล่ะอืม
เดี๋ยวมานี่
เออเออเพิ่นย้านเจ้าเจ็บ
โดย
<laughs> โดยโดย
โ
เอาเนาะแม่เนาะสุดท้ายนี้เป็นข้าวเป็นแนวกินเนาะแล้วก็เงินที่ว่าลูกมอบให้
ดย โดย
เป็นเงินทางอันแม่บัววันเนาะ
โดย
พร้อมครอบครัวเพิ่นพร้อมลูกสาวเพิ่นแล้วก็ครอบครัวลาวหั้นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นอยู่แคนาดา
โดย
ฝากให้แม่จ้อยกับน้องไอด้าคือเก่า
โดย
อวยพรอวยชัยเนาะขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณแม่บัววันที่ใจดีเด้อที่ได้ส่งเงิน มาให้ หลานไอ้ด้าได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ไอ้ด้าก็สิบ่อึดบ่หิวแล้วเนาะลูก มีซีนมีปลา บ่าวพะมีซื้อมาให้บางแรงนี่มียากินยาทาอีกคือสิดีไว้บาดนี้ ยาได้ยาเขียวมาทาแล้ว ก็ขอให้แม่และครอบครัว มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของเด้อ ไปทางไกลมาทางไกลไปทางรถทางล่างก็ขอให้มาฮอดเฮือนฮอดซาน แต่นี่ต่อไปก็ขอให้แม่ร่ำร่ำรวยรวยกว่าเก่าเด้อไปอยู่เป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานและให้ผู้ทุกข์ผู้ยาก ต่อต่อไปเด้
โดยสา
อสา
ธุเจ้าก็อยู่ดีมีแฮงกินข้าวแล้วก็พาหลานอาบน้ำอาบใน
ธุ โดย
ที่ว่าอาบค่ำก็พอเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เอาเอาลูกกลับเด้อแม่เด้อ
โดย
สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย โดยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวพามีมา อามาแต่เว้นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะก็ไปตลาดเพราะว่า อาคอยขับมา จังไดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่บัววันเนาะอยู่ทางแคนาดาพู้นแหละก็พร้อมทั้งเอื้อยเนาะลูกสาวเพิ่นที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย พอพามีก็สิเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่เฒ่าก่อนซื้อซื้อกระดูกพี่น้องเอ้ยเมื่อออม ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคน ที่ว่าติดตามบ่าวพามีเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฮักแพงบ่าวพามีก็คือเบิ่งคลิปให้หั้นแหละพี่น้อง อ่าบ่มีเงินให้เด้อบ่าวพามีเอ้ยว่าได้แต่เบิ่งคลิปเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไดคลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี